หัวกะโหลกกะแล
ตรงสะพานวังทองนะครับ ตอนนี้ก็มีมุงหลังคาแล้ว ก็จะเป็นสีเหลืองทั้งหมดใช่ไหมครับพี่
ครับ หลังคาจะเป็นสีเหลือง
โอ้ หลังคาจะเป็นสีเหลือง พี่เป็นวิศวกรควบคุมด้วย เป็นคนวังทองไหมเนาะ
ครับผม
เออ โอ้ เยี่ยมมากเลยครับ เป็นวิศวกรออกแบบแล้วก็มาควบคุมนะครับ ตอนนี้หยุดงานแล้วใช่ไหม
ฝนมันลงครับ ผมกลัวคนเขาจะลื่นเวลาขึ้นข้างบนแล้วมันลื่น
ได้ ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะมาถ่ายใหม่อีกรอบ
ได้ครับ
อันนี้ก็บรรยากาศทั่วๆ ไปนะครับ คือวังทองนะครับ แล้วก็ถนนเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว <laughs> เนาะ แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นแค่สี่เลน ตอนนี้แปดเลนแล้วนะครับ อันนี้เวลาประมาณ 5 โมงนะครับ 5 โมงเย็น 23 นาที 17 ดูบรรยากาศรถนะครับ ดูบรรยากาศรถยนต์ อันนี้ชาววังก็ยังเปลี่ยนแปลงเลยเนาะ
โอ้ สบายเลย มีที่
เออ มีที่จอดรถ มีที่อะไรพร้อมเลย
แต่ต่อไปถ้าเกิดเปิดใช้ก็อาจจะไม่ให้จอด
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นเลนที่มันใช้วิ่งทางตรง รถมันจะวิ่งเร็ว
อ๋อ ถ้าเปิดใช้อาจจะไม่ให้จอดใช่ไหมครับ
ก็จริงๆ แล้วหมวดน่าจะไม่ให้จอดนะครับ คือมันน่าจะผิดอะ แต่ว่าด้านนู้นมันจะมีไหล่ทางอยู่อีก 2 เมตร 50 ซึ่งรถจอดได้เลนหนึ่ง